ไข่จ้าไข่
อ๋อไข่ขายยังไง
โอ้ยฉันอยากได้ไข่อ่ะ
ไข่ ไข่ขายยังไงจ๊ะแม่ค้า โอ้มีขายตัวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นผู้ชายขายตัวอะไร ตัวดูดตัวดูด
แหม ฉันไม่เอาไข่แล้วฉันเอาตัวดูดดีกว่า
เอาตัวดูด จะเห็นเห็นคนขายฉันก็ไม่เอาแล้ว มะนาวมีไหมอยากซื้อมะนาวหน่อยมะนาวแป้นแป้นมีไหม วันนี้มาซื้อหรือมาขายป้าป้อม วันนี้ป้าป้อมมาซื้อหรือมาขาย มาเดินเที่ยว อยากกินไอติมอ่ะไอติมแท่งๆสมัยก่อนมีขายไหมไอติมแท่งๆเขาเรียกไอติมตัดใช่ไหมเป็นกะทิอ่ะ
ทีมตัด
เออสมัยก่อนมีนะไอติมตัด ร้อนๆนี่ต้องกินไอติมตัด
แล้วต้องเอาขันมาใส่ด้วยนะ
ใส่ขั้นละลายเออ
เออใช่
ใส่ชามใส่ชาม เดี๋ยวนี้ยังมีมีหากินได้อยู่ไหมเนี่ย ยังมีเดี๋ยวตลาดบ้านใหม่ก็มีเออ
โอ้ยตลาดนี้ น่ามาตลาดนี้มากเลยดูคึกคัก
ใช่ไหม ใช่
จอกแจ๊กจอแจมากเลยเนาะ
ใช่วันนี้คึกคักตลาดคึกคัก นี่แล้วก็อย่าลืมชวนกันไปดูเทศกาลโคมนะ นะปีนี้เทศกาลโคมเรายิ่งใหญ่นะเราจ้างมาจากเมืองจีนเลย มาจากมณฑลยูนาน คณะคณะโคมคณะนี้มานานมากอยู่นานมณฑลยูนาน มาแล้ว โอ้ยสวยจังเลยสวยจังเลย